อ้น อัครวัฒน์ปล่อยซีนหวานฉ่ำปนแซบแบบกรุบกรุบเบิร์ธเดย์ “เกรซ พัชร์สิตา” ด้านแฟนๆ แห่คอมเมนต์อวยพรพร้อมสาดอีโมจิหัวไฟลุกรัวๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สาดออร่าความหวานมาให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่ต่อเนื่อง สำหรับนักแสดงหนุ่ม อ้น อัครวัฒน์ หรือชื่อเดิม อ้น ณศรัณย์ และนางเอกสาว “เกรซ พัชร์สิตา” มักจะเสิร์ฟหวานหวานออกมาให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามกันอยู่ไม่วายเว้น สวยมาก มารี ในลุคเสื้อปาดไหล่แหวกเว้าจัดเต็ม ชวนใจว้าวุ่นสุดๆ จิ้นนะ แจ็คกี้ เสิร์ฟช็อตมุ้งมิ้งเบิร์ธเดย์ ปอ ทำฝ่ายชายว้าวุ่นแล้วหนึ่ง “ตุลย์ แจงด่วนจี๋ “หญิง รฐา ยังไม่มีเบบีหลังโพสต์แคปชั่นชวนเข้าใจผิด อย่างล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ้น อัครวัฒน์ ก็ได้เปิดโหมดหวานน้ำตาลหกชวนคนโสดแอบอิจฉา กับช็อตสวีททั้งกอดทั้งซบและจ้องตากันหวานฉ่ำกับแฟนสาว พร้อมกับเขียนแคปชั่นอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับเกรซว่า Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ นะ ซึ่งทางด้านแฟนสาวก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าขอบคุณค่ะ ป้ารักนะคะ ขณะที่ทางด้านแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างก็แห่กดไลค์และคอมเมนต์อวยพร พร้อมกับสาดอีโมจิหัวใจ สาดไฟลุกให้กับความหวานแซ่บของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว